ยำขนมจีนนะครับ เรามาทำกันเลยครับผม หมูยอปลาทูทอดนะครับ แกะตัวเนื้อใส่ลงไปเลย แบบนี้ พริกป่นครับผม ตามชอบเลยครับผม ชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะครับ ผมใส่ไปสองช้อน ผงชูรสนะครับ ตามชอบ ผมใส่สองช้อนนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะครับผม น้ำปลาร้าต้มนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้ผมกะไว้พอดีนะครับ ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับผม ใส่ลงไปเลย มีพริกสดด้วยนะครับ น้ำปลาครับผม เพื่อความหอม น้ำปลาร้าเรานัวอยู่แล้ว แล้วก็ขยำไปครับเบาๆนะครับผม แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว